ขับไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก สวัสดีค่ะ ตูนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เราจะไปกันที่ไหนคะโชเฟอร์
วันนี้นะคะเราจะไปกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนค่ะ
เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่ซ้ำ Google แน่นอน แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปกันแค่2คนค่ะ เรามีเพื่อนชาวต่างชาติไปด้วย แต่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน เดี๋ยวเราไปรับเขากันเลยค่ะ
ไปกันเลย ตอนนี้นะคะแขกรับเชิญก็อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอต้อนรับยูทูบเบอร์ชาวจีน แขกสุดพิเศษของพวกเรา เชิญ เอ๊ะ แล้วคุณผู้ชายนี่ใครคะเนี่ย
เฮ้ยคุณลืมผมได้ไงผมเป็นพิธีกรของพวกคุณเนี่ย
อ๋อแต่ทำไมมาช้า
ก็ไปรับสาวๆยูทูบเบอร์มาให้ไงครับ
อ๋อว่าไปว่าไป อ่ะว่าแต่ใครเคยมาไทยบ้างดีกว่า
ฉัน
เอาแล้วงี้ครั้งที่แล้วว่าทำอะไรอ่ะ
พวกเรามาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารไทยของแต่ละภาค
อ๋องั้นใน channel ก็ต้องเป็นเกี่ยวกับพวกแบบของกินหมดเลยปะตะลุยกินอะไรเงี้ย
ใช่ เพราะว่าในคอนเทนต์ของเราส่วนใหญ่จะเป็นการตะลุยคาเฟ่ในประเทศจีนแล้วก็ประเทศอื่น
อ๋อ
อ้าวแล้วหลินหลินน่ะทำอะไร
ก็แบบไปถ่ายรูปแบบตามที่เที่ยวอะไรพวกเนี้ยแบบว่าเวลาเราไปที่ไหนเราก็ไปถ่ายรูปถูกไหมแล้วก็มีแบบพวกผจญภัยปีนเขาอะไรพวกเนี้ย
แล้วมันจะอันตรายไปไหม
ก็เลือกที่แบบ safe safe ตัวเองอะแบบ ความปลอดภัยอะไรพวกนี้
แล้วมู่หลานกับลิลี่สองคนข้างหลังอะทำเกี่ยวกับอะไรอะสองคน
ก็จะเน้นเป็นพวกแบบว่าไปผ่อนคลายไป relax กันซะมากกว่าเพราะว่าชอบความแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าพวกเราจะชอบไปสปามาก เพราะว่าสปาของประเทศไทยเนี่ยนวดได้ดีมากเลย
แล้วอย่างแบบเข้ามารอบเนี้ยลำบากป่ะแบบโควิด -19 ระบาดอ่ะ
ครั้งนี้จะลำบากกว่าครั้งก่อนๆก็คือก่อนที่เราจะเข้ามาใช่ไหมเราก็ต้องส่งใบรับรองแพทย์มาให้ที่ไทยก่อนว่าเราไม่ติดเชื้อโควิด -19 เว้ยแล้วแบบมันยุ่งยากมากเลยอ่ะ
ใช่ ยุ่งยากมากๆ ไหนจะต้องมากักตัว 14 วันที่โรงแรม รู้สึกว่าเอาเวลาเนี้ยไปเที่ยวจะดีกว่าอีก
แต่ว่านี่มองว่าแบบมันก็ safety นะมันแบบว่าช่วยเรื่องถึงความปลอดภัยที่แบบว่าเราจะได้แบบคัดกรองคนเข้ามาจริงๆมันจะได้แบบว่าไม่แพร่เชื้อกัน
ก็แบบพวก เว้นระยะห่างอะไรไปเลยก็แบบเวลาไปซื้ออะไรก็ต้องเว้นใช่ไหม1 เมตรอะไรพวกเนี้ยมันก็แบบมันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ใช่ แล้วก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างเจลล้างมือ แต่ไม่ค่อยชอบใส่หน้ากากอนามัยเลยเพราะว่ารู้สึกอากาศประเทศไทยเนี่ยมันร้อนมากแล้วก็ต้องคอยใส่อยู่ตลอด คนไทยก็ไม่เห็นจะใส่กันเลย
อ่ะแล้วนี่เพื่อนๆมาจากเมืองไหนกันบ้างเนี่ย
มาจากคุนหมิง
คุนหมิง เป็นเมืองเอกและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของมณฑลยูนนาน ในภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน ตั้งอยู่บนตอนกลางของที่ราบสูงยูนนาน กุ้ยโจว เป็นศูนย์กลางทางการเมือง เศรษฐกิจ คมนาคม และวัฒนธรรมของมณฑล รวมทั้งเป็นที่ตั้งศูนย์ราชการของมณฑลอีกด้วย
เราสองคนมาจากซีอาน
ซีอาน เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน ซีอานเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของโลก และยังเป็นเมืองหลวงของมณฑลซ่านซีในประเทศจีนอีกด้วยค่ะ
เราสองคนมาจากปักกิ่ง
ปักกิ่งนี่เมืองหลวงใช่ปะ
ใช่
เห็นแบบสวยมากเลยอะอยากลองไปเที่ยวมากเลย
ใช่สวยมากแนะนำนะคะไปเที่ยวกันนะ
ปักกิ่ง หรือ เป่ยจิง เป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของที่ราบหวาเป่ย กรุงปักกิ่งเป็นศูนย์การเมือง วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ การศึกษา และเขตชุมทางการคมนาคมทั่วประเทศจีน และก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อดังทั้งในประเทศจีนและในโลกค่ะ
แล้วงี้เพื่อนๆมาไทยนี่พักที่ไหนกันแล้วก็ จองกันไงอะ
ก็ตั้งแต่ก่อนมาที่นี่ใช่ปะก็จองที่เว็บไซต์ Airbnb
ไม่ Airbnb อย่างเดียวหรือเปล่าใช่ไหม
เออใช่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 
ไม่ใช่ที่เว็บที่คนเขาใช้กันเยอะๆใช่ปะล่ะเออจองโรงแรม
เอออันนั้นแหละ
เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็จองผ่านเว็บกันหมดแล้วไม่รู้หรอ
แล้วแบบรอบนี้ที่มาไทยอะตั้งใจจะไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษปะ
จริงๆพวกเราคุยกันว่าอยากไปเที่ยวทุ่งดอกอะไรนะที่มันเป็นสีเหลืองๆดอก
ดาวเรืองเปล่าใช่ไหมทุ่งดอกดาวเรืองใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่อยากไปดูมากเลย
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวพาไปที่เกษตรกำแพงแสนนะมีแปลงที่เป็นของนิสิตอะปลูกเองด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงนี่เดี๋ยวพาไปเลยเนี่ย
อ่ะอย่าได้รอช้าค่ะโชเฟอร์ไปกันเลยไป
一拳听你的，二给你好的，数到三，永远爱你一个。
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลานดอกดาวเรืองแล้วค่ะ ว้าว เป็นไง เป็นไง ลานดอกดาวเรืองนี้นะคะ เป็นลานที่นิสิตของเกษตรศาสตร์นะคะเป็นคนปลูกขึ้นมาค่ะ
เอาพบคนร้อนพบคนร้อน
ที่นี่ร้อนมากเลยนะเนี่ยไม่เหมือนประเทศเราเลยมันยังไม่ร้อนขนาดนี้เลยนะ โอ้ยทำไมพามาที่ร้อนจังเลย
ไม่ได้การแล้ว เราต้องเปลี่ยนบรรยากาศ เราต้องไปถ่ายรูปกันค่ะ จะได้เผื่อมีบรรยากาศดีๆค่ะ ไปเลย
四不会犯错，五不会啰嗦，每天为你打 call，哭歌也不错。轻轻贴近你的耳朵，才能嘿哟，情话永远不嫌太多，对你说，打开你的爱情手册，就在此刻，为你唱的专属情歌，要记得。
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเนี่ยมากินอยู่ที่ร้านอาหารแล้ว
เห็นแบบนี้นะคะ คงรู้แล้วว่าเรามาทานอะไรกัน วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านส้มตำเจ๊หอมอุดรค่ะทุกคน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันแค่ 6 คนเพราะว่าที่เหลือเนี่ยแบบว่าไม่ไหวกับอากาศมากร้อนมากขอตัวไปพักก่อน แต่ว่าวันนี้เราจะกินอะไรกัน จะเป็นเมนูอะไรจะแซ่บขนาดไหน ไปดูกันค่ะ ไปเลย
พอแล้ว
เดินขยับตามจังหวะดนตรี ได้ร้องเพลงนี้ฝันว่าดังกว้างไกล มาเต้นตามจังหวะทุเรียนนี่ไง จังหวะอะไรนับกันไปพร้อมกัน
ที่นี่มีเขามีน้ำซุปให้ไหมอ่ะเพื่อนพอดีว่าพวกเราอ่ะอยู่นู่นเราจะต้องกินกับน้ำซุปทุกอย่างเลยแล้วก็มีตะเกียบไหมอ่ะพอดีว่าเราใช้ช้อนส้อมไม่ค่อยถนัดเลย
สานนะไม่มีน้ำซุปให้หรอกส่วนเรื่องตะเกียบอะถ้าเป็นอาหารอีสานอะคนไทยอะมักจะใช้มือหรือไม่ก็ใช้ช้อนส้อมเอา
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร
จังหวะที่หนึ่งให้ยกมือขึ้นแล้วส่ายเอวนิดหนึ่งเป็นจังหวะเริ่มต้น สองเอามือซุกซนนะพาดไหล่บางคนนะพร้อมกันตั้งท่า สามารถทำอะไรป้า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 เกียร์สี่เกียร์ห้าโยกไปพร้อมกัน
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้พาเพื่อนชาวจีนเนี่ยมาทำกิจกรรมเยอะแยะมากมาย และเราก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
เกร็ดความรู้ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค หรือ SWOT ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประเทศไทย ที่ได้รับผลกระทบจากพฤติกรรม New Normal ของนักท่องเที่ยวประเทศจีน จุดแข็ง ประเทศไทยได้รับการยกย่องในเรื่องสาธารณสุข ดูได้จากการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวประเทศจีน ที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยอีกครั้ง ความมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีของคนไทย การให้บริการแบบไทย และมีความพร้อมทุกด้านในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศจีน เป็นสิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวประเทศจีนเดินทางมายังประเทศไทย ค่าครองชีพในประเทศไทย มีค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวที่ไม่สูงมากนัก ทำให้นักท่องเที่ยวประเทศจีนรู้สึกคุ้มค่าในการมาใช้จ่าย จุดอ่อน การกระจายตัวของนักท่องเที่ยวยังคงกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพและเมืองหลัก แออัดในแหล่งท่องเที่ยว ส่งผลต่อการกระจุกตัวของสถานประกอบการ ร้านค้า ยานพาหนะขนส่ง รวมถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่เกินกว่าปริมาณการรองรับ แหล่งข้อมูลด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของประเทศไทย มีไม่เพียงพอ ทำให้นักท่องเที่ยวรับข้อมูลได้ไม่ทั่วถึง โอกาส การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ในการติดต่อสื่อสาร จองที่พักออนไลน์ ทำให้เข้าถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวประเทศจีนได้ดียิ่งขึ้น เพราะพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีน มักใช้ช่องทางธุรกรรมออนไลน์เป็นประจำ สามารถใช้จ่ายและทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างรวดเร็ว การท่องเที่ยวของไทยในเชิงสุขภาพ กีฬาและนันทนาการ สอดคล้องกับรูปแบบการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะงานบริการด้านการแพทย์ และการบริการด้านสุขภาพ ที่สามารถรับนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบระยะยาว หรือ long stay สำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนที่สูงอายุ หรือกลุ่มรักสุขภาพ ในช่วงนี้ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้มีการวางแผนเตรียมความพร้อม รองรับการระบาดของโรคระบาดร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นซ้ำกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว มีการพัฒนาระเบียบมาตรฐานให้เป็นระบบ และมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ อุปสรรค เหตุการณ์ความไม่สะดวกบางอย่างที่เกิดขึ้น เช่น ภัยพิบัติทางธรรมชาติ เหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมือง ที่ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลง การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรค และแนวทางการรักษาที่ชัดเจน ทำให้นักท่องเที่ยวประเทศจีนยังมีความกังวลในการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย